หนังหมูหนังไก่
ออกมาจากโรงพักแล้วค่ะ พี่ชินกับเพื่อนเพิ่งออกมาจากสถานีตำรวจ
หุ่นเองไม่เหมือนหมาจรเลยนะเนี่ย
โน้ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานทำไมน่ารักจังเลยเนี่ยไปอยู่ด้วยกันไหม
ไม่นั้นนั่งไม่ได้นะเนี่ย
หนึ่งชั้นสองชั้นสูง ลิงที่ขึ้นต้นไม้น่ะเจ๊กเจ๊กคนก็ขึ้นเหมือนลิงเจ๊กเจ๊ก
กินกันก่อน
อยู่ต้นไม้เนี่ย
มันเปรี้ยวไหม อย่าถามหาความเปรี้ยว
ม่วงเบาเพราะว่ามันไม่หนักค่ะ
เห็นไหมนี่เต็มเลย
นะคะ ตื่น สวัสดีค่ะ พบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้พวกเราก็ได้เดินทางมาถึงที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนะคะ กลับไทยมาครั้งนี้ซอก็มีธุระให้มาจัดการแถวจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็เลยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะทุกคนที่จะได้มาเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะคะ แล้วก็มาเยี่ยมเยือนครอบครัวของเพื่อนด้วยค่ะ เพื่อนซอเสื้อสีขาวนะคะ เป็นคนหนองคายเหมือนกันกับซอค่ะ เราเรียนมัธยมมาด้วยกันนะคะ และเขาก็ได้มาเป็นสะใภ้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ และหลังจากนั้นซอก็ไม่เคยมาหาเขาที่นี่เลย รอบนี้นะคะ กลับไทยมาได้มาทำธุระเนาะก็เลยจะเที่ยวที่นี่ด้วยนะคะ แล้วก็เที่ยวที่บ้านเพื่อนด้วยค่ะทุกคน ก่อนที่จะเข้าที่พักนะคะ แฟนเพื่อนก็ได้พาพวกเรามากินข้าวที่ร้านนี้ค่ะ ทุกคนรู้ไหมบนโต๊ะเนี้ยมีอะไรที่ซอรู้สึกว่าซอจะต้องกินก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ นั่นก็คือแกงส้มค่ะทุกคนมาใต้นะคะ ต้องกินอาหารใต้ค่ะ อาหารใต้นะคะ ซอชอบหลายเมนูมากเลยค่ะ และหนึ่งในนั้นที่ชอบที่สุดก็จะมีแกงส้มค่ะ
ไม่ยังกัน
อาป้าทำไมเสียงดัง จับได้ไหม
ใช่ต้องขับเรือ
ก็สวย
ก็สวย มาแต่เสียงแต่ว่าเรือยังไม่มา
นี่
เขาไม่ได้เปิดไฟ
เขาไม่ได้เปิดไฟ
สถานีตำรวจแป๊บหนึ่งนะคะ พอดีว่ามีเรื่องด่วนค่ะ คนเกาหลีกับคนไทยวิ่งเข้าไปข้างในอย่างรวดเร็วค่ะ ทุกคน ต้องไปขอความช่วยเหลือให้ เจ้าหน้าที่นะคะ รีบเปิดประตูให้อย่างไวค่ะ เพราะว่าปวดฉี่ นี่ โอเค ออกมาจากโรงพักแล้วค่ะ พี่ชินกับเพื่อนเพิ่งออกมาจากสถานีตำรวจ แวะเข้าห้องน้ำค่ะหาปั๊มไม่เจอ
เข้าห้องน้
ไม่จะไปเปิดประตูตำรวจตรงนั้น
โอ้เทปะ
เป็นยังไงบ้าง
ผมไม่เคยไปเกาหลีลงห้องน้ำลง
โรงพัก
ตำรวจ
ลงตำรวจ
มีตำรวจอยู่
มา
เออ
มาไทย
ครั้งแรก
ครั้งแรกไม่รู้ใช่ไหม
เดี๋ยวคนเกาหลีมาเที่ยวเคยผมแบบนี้มีไหมผมคิดไม่มี
อ๋อไม่มี
มีตำรวจนั่งอยู่คนนึง
ใช่
เออไม่ยังมาด้วยใช่ใช่ใช่แล้วก็ ของผู้หญิงปิดแล้วก็เลยไป
อ๋อก็เลยไปของผู้ชาย
ไปของผู้ชายหมดเลย
ตำรวจหล่อมาก
ตำรวจหล่อมาก
หล่อมากแล้วก็ใจดีมาก
ใจดีด้วย
ไปเลยไปเลย
นี่นะ
เดี๋ยวไปกุญแจก่อน
เย่ถึงแล้วค่ะ ถึง
บอกเขาอยู่ใช่ไหม
ตรงนี้รีสอร์ทที่ท่าช้างเหรอ ท่าชนะเนาะ นะไปเปลี่ยนชื่อให้เขาอีกละ
สงบ
สงบนะ รู้สึกสงบ
ผมรู้สึกเจอจิ้งจกได้ใช่ไหม
รู้สึกมีเยอะด้วยจิ้งจกอัพแอร์อัพแอร์ ฉันอยู่5เอาหมายเลข5
6เตียงใหญ่นะ
6เตียงใหญ่เอาเตียงใหญ่ นั้นเอาห้อง6ก็ได้คุณกับแต่นอนห้องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอไปชมห้องหน่อยนะคะ โอ้
ห้องดีมาก
เออดีดีดีโอเคนอนกับแต่ตรงนี้เนาะ เอออันนี้ของเราคอมพิวเตอร์ของเราเอง เออ ดีดีโอ้ยบริการดี ดูสิ
นี่
โอ้เออเอา
เตียงใหญ่กว่าสองห้องนั้น
โอ้
ได้นะ
จ้า มาเร็วมาเร็วเราห้องนี้ค่ะ หมายเลข6ห้องนั้นของใครเลือกเอาเลย
อันนี้ข้างในมีขนมไหม
ไม่มีค่ะ อันนี้ห้องคุณเสือนะครับผม นอนคนเดียวก็ต้องระวังตัวนิดหน่อยนะ
เธอถ่ายคลิปห้องฉันอ่ะเธอต้องดูประตูห้องน้ำแล้วลายมันเซ็กซี่
เออเห็นแหละ เมื่อกี้นะ
ครับ
เซเว่นก่อนนะคะมา อุ้ยเจอเจ้าถิ่นด้วย เจ้าถิ่นเยอะมาก นี่เลียปากแล้วน่ารักอ่ะ
หมาอยู่ใกล้ตลาดก็จะประมาณนี้นะครับหุ่นจะไม่เหมือนอยู่ใกล้ตลาดนะ
สมบูรณ์มากเลย
มีคุณเยอะเลย
น่ารักอ่ะแต่ดูตัวนี้นี่
คนเดียว
ตัวนี้หล่อมากเลยหล่ออ่ะอันนี้กับผู้เนาะผู้น่ะ
ทักทายพี่เอ๋หน่อย
มาบอกอย่างไร
ซาวบาทซาวบาทอย่าลืม แล้วคนอยากกินใส่กรอกนี่ค่ะน้อยยิ้มหวานโอ้ยยิ้มหวานมากเลยอ่ะยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานเด้อยิ้มหวาน ยิ้มหวานทำไมน่ารักจังเลยเนี่ยไปอยู่ด้วยกันไหม ยิ้มหวาน ยิ้มหวานเซเว่นโห เซเว่นท่าชนะใหญ่มาก ว้าว ป้า ไม่รู้จะไปมุมไหนดีค่ะ ขนมเต็มน้ำเต็ม ตู้น้ำคือยาวมากเลย กินอะไรดี กินอันนี้ดีกว่า ค่ะอุ้ยเอานึกว่าพนักงาน เขา
เนี่ยนี่คุณชอบนี้
ไม่เอาพอแล้วไม่เอาไม่ซื้อ
พอแล้ว โอ้ยบอกเบียร์หนึ่ง
กระป๋องหนึ่งกระป๋องได้ค่ะ
เราจะไม่เอานะ
กินไหม
ซ้อมไม่กินไม่กิน
คุณไม่กิน
ง่วงค่ะง่วงมากเลยตอนนี้กำลังจะน็อก
จูนกินจูนกินได้
จูนกินได้
ตักบาตรอย่าถามพระ
ซิงอ่ะ
เอาเบียร์ไหม
ผู้หญิงชอบกินอะไรอะเบียร์
นี่ถ้าสำหรับฉันน่ะฉันชอบกินนี่เอาไปไหนแล้ววะนี่
ฉันไม่กินนะ
ฉันกินนี่
เดี๋ยวว่ามีมักกะลีด้วยมักกะลีเสย
บรอกโคลี
อันนี้เราเอาแล้วแต่เลย เราว่าเอาปักหลามันหนักเกินไป
อร่อยมาก
เออเอา เบียร์ไม่เอา
ไม่มีกิน
ไม่อร่อย
จูนไงจูนกินได้
ไม่
เอามา
จะเอาอันนี้ อันนี้ฉันใช้อยู่
เออได้ได้นั้นมาเปลี่ยนเนาะ
เออ
มาถึงค่ะทุกคนซออยู่เมืองไทยได้ประมาณ2 วัน
ฉันก็จะซื้อ
เออ2 วันแล้วมันเป็นอะไรนะมันคอมันมีเสมหะแล้วก็จมูกมีน้ำมูกเออมันน้ำมูกนิดนึงฝั่งทางด้านซ้ายแล้วก็เจ็บคอเป็นแบบนี้2 วันแต่ไม่มีไข้ น่าจะแพ้ฝุ่นก็เลยมาหาซื้อยาด้วยค่ะ เดี๋ยวไปพี่ตอนนี้พี่ชินกำลังอาบน้ำนะคะ ซอกำลังจะมาเดินสูดอากาศสบายๆนี่น้องเสือก็นอนห้องนี้ แต่กับจูนนอนห้องนั้นค่ะ ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย จมูกมันคัดอะ ไม่ได้กลิ่นเลยค่ะ ดอกกล้วยไม้โอ้ย <coughs> บรรยากาศ คิดถึงแม่ร้อยเนาะ มาถึง เมืองไทยได้ 4-5 วันแล้วแต่ว่ายังไม่ได้กลับบ้านเลยติดธุระเนาะอันนี้ดอกโมกหอมหอม หอมมากอันนี้ต้นอะไรไม่รู้ ต้นอะไร อุ้ยมีศาลด้วย เราต้องไปไหว้ก่อนนะคะไหว้ศาลเจ้าที่ก่อน ว่าเราอะมาพักที่นี่ให้เรานอนหลับฝันดี มันเงียบอะ ทุกคน โอ้ยเสียงอันเนี้ยทุกคนเสียงใดหัวใจซ้อมแบบลนตุ๊บลงใส่ขี้ดินเลยค่ะ
ว่าบรู ไอ้น้ำที่ซื้อแต่น้ำเป็นจังซี่แหละแถวนี้น่ะ
โอเคนั่นเดินไปนะ
แถวนี้คนใส่น้ำเป็นจังซี่แหละ
มันน่ากลัวมากเลยนะ
มาคนใส่น้ำเป็นจังซี่แหละ บ้านดังจังซี่
เออ
มานอนพักที่นี่ อยู่ที่ห้อง6ห้อง6ห้อง5เนาะห้อง4แล้วก็ห้อง4พวกเรามาพักหนึ่งคืนพรุ่งนี้เราก็จะ
4 5 6 คุ้มครอง
ค่ะจะออกแล้ว ขอให้เจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาคุ้มครองให้นอนหลับฝันดีนอนหลับสนิทนะเจ้าค่ะ สาธุ
ไม่อย่างดอก ไม่ได้เกจูบเป็นใครนะคะ
ตกเยสนะไปสนะฝันดีนะ ทุกคนพรุ่งนี้เจอกันนะคะ เอาห้องฉันอยู่ไหน ฉันจะไปเข้าห้องนั้นเฉยเลย
이거 또 โอ้
จิ้งจกน่ารัก อันนั้นลูกมัน
เล็กมาก
แม่มันต้องอยู่แถวนี้ยโบ มันมีแม่
มีแม่
เออยโบไล่ดิไล่ไปที่ห้องน้ำไป ให้เข้าห้องน้ำไป เดี๋ยวเออยเบิร์ดนั่นแหละ ขึ้นข้างบนมันไม่เข้าห้องน้ำ ไม่เป็นไรยโบตัวเล็กตัวเล็กไม่เป็นไร ทุกคนคะเดี๋ยวซอกับพี่ชินนอนก่อนนะคะ พักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ทุกคนพรุ่งนี้มีจะไปหลายที่มากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้ต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชิน
สวัสดีตอนเช้าครับ
เจ็บคอมากๆเลย
อากาศดี
อุ้ยข้างนอกอากาศดีเปิดประตูออกมาเจอน้องหมา ไปที่ไหนต้องมีน้องหมา แล้วมากันตั้งสองตัวไหน <laughs> หมาใต้ เหมือนกันกับหมาที่พลพิสัยเลย อู้เมื่อคืนไม่เห็นเนาะ สวยมากเลยค่ะว้าสวย อันนี้เขาเรียกภูเขาอะไร
ไม่เคยดูภูเขาแบบนี้
เมื่อคืนมันมืดมองไม่เห็นค่ะ จุนไปด้วย ตื่นแล้วติตอนนี้กำลังแต่งตัวกันนะคะ จะออกไปกินข้าวแต่งเสร็จแล้วสวัสดีตอนเช้าค่ะ มาถามตั้งแต่เช้ากินอะไร อันนั้นไหมอันนี้ไหม
ออกไป
ซื้อหมูปิ้ง
ค่ะหมูปิ้งใช่หนูบอกแต่หมูปิ้งนะน้ำหวานเนี่ยน้ำหวานนี่นะน้ำหวานน้ำหวานค่ะน้ำหวานจำกันได้ไหมเราไม่เคยเจอกันเลยจำกันได้ไหมคะ น้ำหวาน เราไม่เคยเจอกันเลยจำกันได้ไหมคะ
น้ำหวานใจจะขาดแล้วครับ
ตัวสั่นเชียว
ชื่อเปลี่ยนได้ไหมคะน้ำหวานคนชอบหวานเปลี่ยนน้ำเปล่า
น้ำหวานน้ำหวาน
ปากนี่แหละ
แน่
คุณนะแต่กินข้าวยังพี่ชายกินข้าวยังคะกินแล้วบอก
กินไปก่อนเลยเดี๋ยวไปแต่งตัว
นี่เพื่อนซื้อหมูปิ้งไว้รอค่ะ
หวานมันก็นั่นแหละยังพยายามจะไม่ให้มัน
แล้วทำไมต้องนั่งพื้นกันเก้าอี้ก็มี
แบบนี้สะดวก นั่งกินแบบนี้อร่อย
ดีนะพื้นค่อยโล่งเลยนะ
หัวทำโล่งอะ
ไม่นั่งไม่ได้นะ ผมพอนั่งได้นะ
ไปที่ไหน หมู่บ้านนี้ สงบ บ๊ายบาย ร้านยาใช่ไหม
อันนี้ร้านโจ๊ก
ร้านโจ๊ก
ร้านโจ๊กร้านโจ๊ก
น่ากินจัง
เอาไหม
ทอดไก่
เอาไหม
หนึ่งอัน
อ๋ออันนึงครับเอาไก่ด้วยครับ
กินด้วย
อันนั้นไอ้ข้าวเหนียวห่อเท่าไหร่ครับ
5 บาทจ้ะ
5 บาทเอา10ห่อครับ กินไก่ย่างกันนะครับ ไก่ทอดไม่ใช่ไก่ย่าง ไก่ทอดไก่ทอด เท่าไหร่ครับ
แล้วก็ไก่ชิ้นหนึ่งนะคะ
ครับ
เอาชิ้นไหนดีคะ
เอาชิ้นนี้ครับเอามา
70 บาทจ้า
70 บาท
คิดไปเลยมา
มีไหม ถึงไหม
20 30
40 50 60
60 60ต้องเอา
นะครับ พี่จินพอแล้วครับ ได้ครับ40 50 60 70โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอ้บ้านสวย
แผนการนะคะ
เอาแผนการไปเนี่ย วันนี้เราจะทำอะไรบ้าง
แต่บอกนะ
จ๋าแผนการวันนี้ไปไหนคะ ออกจากบ้าน ออกจากบ้าน เดี๋ยวเพิ่งค่ะ ออกจากบ้านฉันแล้วก็ไปสวนไปสวนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพาไปซื้อทุเรียนนะคะ
กาแฟล่ะ
อ๋อเออ ไม่ก่อน
แวะซื้อกาแฟก่อน
ออกจากบ้านแล้วก็แวะซื้อกาแฟนะคะ
ไปสวน
แล้วก็ไปสวนไปกินทุเรียนสวนไปกินทุเรียนค่ะ เสร็จแล้วก็กลับมา จากบ้านโอกลับมาจากสวนมาบ้านแล้วเดี๋ยว
เอากระเป๋า
มากับไม่เดี๋ยวพาไปกินกาแฟอีกร้านนึง
กินกาแฟร้าน
เออเดี๋ยวพาไปกินกาแฟอีกร้านหนึ่งร้านนี้ร้านใกล้ๆบ้านนี้ คุณมาซื้อมาเยอะนะข้าวเหนียวอ่ะ
คนเดียว
5 ดาวบอก
เท่าไหร่ไม่กี่บาท70 บาท
จิพาเราซาเน
ตอนนี้นะคะกำลังจะไปสวนของเพื่อนนะคะ พวกเราอยู่ที่ท่าชนะนะคะทุกคนเรามาทำธุระที่สุราษฎร์ค่ะ ก็เลยแวะมาเล่นกับเพื่อนนะคะ เพื่อนก็เลยจะชวนไปเล่นที่สวนไปดูทุเรียน นี่เจ้าของสวนค่ะ ชื่อน้ำหวาน เย็นมากเลยค่ะทุกคนนั่งกระบะข้างหลัง แต่ว่า ห้ามจอดนะ ถ้าจอดแล้วร้อนมาก
ไล่สดข้างหลังมาเลย เรามาเที่ยวไล่สดมาเลย
เดี๋ยวโบเนี้ยยางพารา
ยางพารา
ใช่ที่เราเนี่ยทำพวก ต้นสูงมาก
อ๋อ นี่ทำรักเสร็จใช่ไหม
โอ้ต้นสูง โหฮะ อันนี้อ๋อต้นทุเรียน แต่อันนี้ต้นปาล์มใช่ไหม ต้นปาล์มที่ใต้สูงเนาะ น้ำหวานตอนนี้ตัวใครตัวมันก่อนนะลูก พี่ซอก็อยากดูเหมือน มาโอ้ อยากเบิ่งวิวสมอลูก โอเค นี่คือสวนยางนะคะสวนยางเห็นเพื่อนบอกว่าประมาณเกือบ20 ปีค่ะ สูงเท่ากับตึกกี่ชั้นนะ5 ชั้นอ่ะ
ซอถามเพื่อนว่าที่นี่ประมาณกี่ไร่นะคะ เพื่อนตะโกนออกมาว่าประมาณ100กว่าไร่ค่ะทุกคน ซอก็ถึงว่านะคะ ขับรถยังไม่ได้จอดสักทีค่ะทุกคนตั้งแต่ปากทางจนเข้ามานะคะ คือมีแต่ต้นปาล์มแล้วก็ต้นยางนะคะ แบบเยอะมากทุกคน ซอไม่สามารถกะได้ว่าที่100กว่าไร่มันกว้างขนาดไหนนะคะ แต่คือขับรถไม่สุดสักทีนะคะ ก็เลยต้องถามว่ากี่ไร่เหรอแต่พอบอกว่า100กว่าไร่นะคะ ถึงกับแบบหูตกใจเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เตรียมขนมมาค่ะ ทุกคนมีขนมติดรถอยู่นิดหน่อยนะคะ ก็เลยเอามาให้คนงานที่สวนค่ะ ซอไม่รู้ว่าข้างในมีเด็กนะคะ ก็เลยมีขนมนิดเดียวเองค่ะ
หมามาเยอะ
มีคนแปลกหน้า
หมาแบบว่าใครวะ
สวนอื่นก็มาคนแปลกหน้า
หมาสวนอื่นมาสวนเรานะ มาเห่าสวนเราใช่ไหม ไม่มีนะ
ซอเดินมาดูแท้งน้ำตรงนี้ค่ะ ทุกคนถึงกับตกใจนะคะ เมื่อพี่ชายบอกว่า แท้งน้ำเนี้ยลึกประมาณ 10-15 เมตรนะคะ พี่ชายเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนน่ะกรีดยางเสร็จก็จะต้องใช้น้ำเยอะมากในการล้างยางเนาะทำเองทุกอย่างหมดเลยค่ะ แต่สมัยเนี้ยไม่ได้ทำแล้วนะคะ ก็คือกรีดยางแล้วก็ขายน้ำยางเลยค่ะ ให้คนอื่นเขาที่มารับเอาน้ำยางค่ะไปทำต่อเนาะ ไม่ได้ทำเองทั้งหมดเหมือนเมื่อก่อน บ่อนี้ก็เลยเป็นบ่อร้างค่ะ น่ากลัวทุกคนไม่อยากนึกว่าถ้าตกลงไปนะคะ แล้วไม่มีคนเห็นจะเป็นยังไงเนาะทุกคนคะเพื่อนแต่กำลังพาพวกเรานะคะ เดินไปดูต้นทุเรียนของจริงค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยมีใครเห็นเลยนะคะว่าต้นทุเรียน ของจริงเป็นยังไงนะคะ เคยเห็นแต่ในทีวีนะคะ ก็พาพี่ชินมาดูด้วยค่ะ และต้นที่กำลังดูกันอยู่นะคะ อายุมากกว่า 40 ปีค่ะ ที่เดินเดินมานี้นะคะ เป็นน้องต้นทุเรียนหมดเลยค่ะ ทุกคน
แต่ว่าออก เยอะมาก
80 โลละ80
ดูดิ
แล้วแต่ไซส์
ทุเรียนเก็บได้ยังไง
คนขึ้น
คน คนหนึ่งขึ้นแล้วก็
มีกระสอบเห็นลิงไหมลิงจิ๊กจิ๊กไม่ใช่คนก็ขึ้นเหมือนลิง
อ๋อต้องขึ้นไป
ใช่
โยนลงมา แล้วก็อีก
มีคนรับ
ก็มีเสือ
อันนี้
มีอันนี้
มีกระสอบ
ไม่ฉุกดีเจ็บ
ใช่ไม่
ไม่ถึงไหน
ต้องใช้เก่ง
ต้องไข่แข็ง
เขาหับดีเขามาปุ๊บ
เขาชำนาญการแล้ว ถ้าคนไม่เคยก็จะโดนหัว
ตายเลยนะ
ตาย
เป็นแผลได้
ตุ๊กเองได้ไหมครับตุ๊ก
เองได้ไหมได้เนาะถ้ามัน
เองไม่ได้แต่
อ๋อได้แต่ แตก
โอ้ตุ้งเรา
แต่มันสุกเละสุกเละเละ เละแต่ก็อร่อย
แต่ถ้าไปขายต้องไม่ให้ตก
ถ้าเละเขาก็จะเอาไปกวนใช่ไหม
ใช่
ถ้ามันสุกมากๆอ่ะ
เราไปสวนทุเรียนที่มันมีผลใช่ไหม
ใช่ไม่เราไปซื้อทุเรียนนี่เลย
ซื้อลูกมันเลย
มาดูต้นค่ะแต่กินทุเรียนไปซื้อเขาวันนี้ เพราะว่ามันไม่มีแล้ว
เพราะที่สวนไม่มีค่ะบอกอย่างนี้ยังไม่ถึงหน้ามันแต่ที่ข้างทางมีค่ะ
โลละ100 บาท
กินกันก่อน
เฮ้ย ครับ อร่อย
ให้พี่ชายด้วย
พี่ชายคงไม่กิน
ลูกสาวเราอ่ะฮะลูกสาวปากเขาปากไหน เพื่อนกัน เพื่อนนี่
สวยจริงๆด้วยอ่ะแต่
ไปตรงนั้นด้วยแต่ว่าตรงนี้ก่อน
งู
เดี๋ยวไหว้ตรงนี้ก่อน
วัว
งู
ถึงแล้วตรงนี้เหรอแต่
ใช่ไหว้ก่อน
แต่พามาไหว้ศาลแม่นางประสงค์ค่ะ หัวเขา ไอ้ทำเยอะ มาเที่ยวภูเขาที่นี่ค่ะ
โอ้ขึ้นไปได้ใช่ไหม
ขึ้นไปภูเขาไม่ได้
ไม่ได้นะมีเขาแต่ว่าจะมี ตรงที่เจดีย์ของเรา มันจะมีทางขึ้น
เดี๋ยวมาไหว้ แม่นางสงอีกที่หนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะไปชมสวน ความเชื่อใช่ไหม อันนี้เป็นความเชื่อ ชาวอำเภอท่าชนะและอำเภอใกล้เคียง จะนับถือแม่นางสงเป็นที่พึ่งพิงทางด้านจิตใจ กล่าวได้ว่าในการดำเนินชีวิต หลายกรณีได้อาศัยความศักดิ์สิทธิ์บารมีมีความดีของพระแม่เพื่อเป็นพลังใจเสมอมารูปลักษณ์ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดแต่มีความเชื่อกันว่าแม่นางสงมีรูปร่างที่สวยงามควบคู่กับความงามของเขาพระสงฆ์กล่าวกันว่าแม่นางสงคือยานหนึ่งของแม่ธรณีที่จุติเป็นมนุษย์
แค่รูปปั้นของแม่นางสงนะคะ ก็สวยมากเลยค่ะ ถ้าเป็นคนคงจะสวยมากๆเลยนะคะ ตอนที่ นั่งกราบท่านอยู่นะคะ แล้วก็มองไปที่หน้าของแม่นางสงนะคะ รู้สึกเหมือนเป็นคนจริงๆเลยค่ะทุกคน แอบขนลุกนะคะ ท่านสวยมาก
ในรถดีกว่าอย่าลง
โอ้อย่าลงไปนะ เปิดประตูรถก็ไม่ได้ใช่ไหมคะโอเคห้ามเปิดนะอยู่
มองดูเฉยๆก็ได้
เพราะว่าลิงที่นี่ซนใช่ไหมคะ
ไม่มันไม่ได้ซน
เปิด
เปิดกระจกได้
น่ากลัว
มีลูกด้วยอุ้ยน่ารักอ่ะ
นู่นนู่นนู่น
น่ารักมากเลย
ตรงต้นไม้ตรงต้นไม้นี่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 สามตัว
นี่น่ารักมาก
น่ารัก
เดี๋ยวโบเห็นไหมอยู่ต้นไม้เห็นไหมคะ นี่เขากำลังนั่งอยู่ต้นไม้เนี่ย สวยจัง
พี่ชายก็ได้พาพวกเรานะคะมาชมวัดวิชิตดิษฐาราม หรือวัดคอกช้างในตำบลท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี สวยมากเลยค่ะ แล้ววิวด้านหลังนะคะ คืองามงามเป็นภูเขา และสามารถเดินขึ้นบันไดนะคะ ขึ้นไปกราบพระข้างบนได้อีกค่ะ เป็นการออกกำลังกายด้วยแล้วก็ได้บุญด้วยนะคะ
แก่แล้วชียังขึ้นไปไหวนะคะ ขึ้นไปเลยค่ะ
กำลังนั่งคุยกันว่าจะขึ้นไปไหม ก็เลยโอ้ยคนนึงก็แต่ก็บอกว่าไม่ขึ้นไปหรอกขาสั่นเคยขึ้นไปแล้ว แม่ชีบอกว่าขึ้นไปเลย
ชียังขึ้นไปเลย
แม่ชีแก่แล้วยังขึ้นได้เลยเพื่อนบอกว่ามาใต้ต้องไปกินมะม่วงเบาไปเลยปะหวาน ขึ้นรถกัน ไม่เป็นไรหวาน พวกเรานั่งข้างหลังเนี่ยจะเป็นปลากระป๋องแล้วนะหวาน หวานก็ยังจะมาบวกอีกนะ
มานั่นด้วย
หวานนี่สบายกว่าเพื่อนนะ
เนี่ยเบิ่งอยู่หลังรถเห็นแต่ผมนั่ง นึกว่าเป็นคน
เอาอีกแล้วค่ะทุกคน เพื่อนซอคนนี้นะคะทำเซอร์ไพรส์เก่งมากเลยค่ะ เอาซอกับพี่ชินนะคะ มาทิ้งไว้ที่ร้านกาแฟแล้วก็บอกว่ารอแป๊บนึงเดี๋ยวไปขนกระเป๋าลงรถช่วยพี่ชายนะคะ หายไปไม่ถึง 5 นาทีค่ะ เปิดประตูเข้ามาพร้อมกับเค้กค่ะ ซอก็งงเลยเฮ้ยทำได้ยังไงเนี่ย อยู่ด้วยกันตลอดนะคะ
ขอให้ ครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆทุกคนพี่ๆทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อ
วันเกิดซอปีนี้นะคะ ซอก็รู้สึกว่าซอได้รับคำอวยพรนะคะ จากครอบครัว พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็คนดูทางบ้านแฟนคลับทุกคนนะคะ มามากพอเลยค่ะ ซอก็เลยอยากจะอวยพรให้กับทุกคนนะคะ วันเกิดของซอปีนี้ซอขออวยพรให้กับทุกคนเลยนะคะ มีความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ขอบคุณที่อวยพรวันเกิดให้กับซอนะ ขอบคุณค่ะ
กินได้หมดเลย
เนี่ยพวงเนี้ย จะทำยังไงถึงจะเอาได้ไม่เลียวนะไม่กวาด
ระวัง โอ้ no no แต่จับแต่
เอา ก็
อ๋อเออ โอเค
จะมาตัด
มันเปรี้ยวไหม
โอ้โห
ฮะ
อย่าถามหาความเปรี้ยว
ทำไม
เปรี้ยวมาก
พอแล้วแหละถ้าอย่างนั้นน่ะ
มาเอาพวงนี้ด้วย
เอาไปกินที่รีสอร์ทเดี๋ยวเอาไปกินที่รีสอร์ทด้วย
เออกินได้
ทำน้ำจิ้มไปเลยเอาพวงนี้ไหม
เดี๋ยวก็ไปเอาข้างล่าง เดี๋ยวก็ไปจอดข้างล่างเอานี่ก่อน
นี่ถือไว้ อันนี้ก็ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
ก็มาดูใกล้ๆอันนี้ชื่อมะม่วงอุ้ยนี่ไง
เออมะม่วงเบา
อันนี้ชื่อมะม่วงอะไรคะ
มะม่วงเบา
ทำไมถึงเรียกมะม่วงเบา
มะม่วงเบามะม่วงเบาของภาคใต้ภาคใต้เขาเรียกมะม่วงเบา
ใช่ไหมเออแต่ว่าไม่รู้ความหมายเนาะ
ใช่
เอาไปกินที่โรงแรมด้วยมึง อันนี้คือได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วค่ะ
ว่ามันไม่ถึง
อันนั้นมันเรื่องไงเดี๋ยวมันเผาเรื่องแล้ว นี่เอาสามลูกนี้ด้วย โอเคเดี๋ยวไปเอาข้างล่างไป
โอเคค่ะไปข้างล่าง
โอ้ เด็กได้มาซอยเอาเด้อก็ได้เด็กได้เลย
เอาไปกินที่ออฟฟิศแม่เกียไอจูน
มาซอยให้ด้วย
เอาโอ้ยไปไป
เอาสิ
มาซอยเอานะ
เดี๋ยวคนไหนอ่ะ
นู่น อุ้ย
อันตราย <laughs> ผมกำลังจะตายอยู่
มาถึงตอน3 ทุ่มเมื่อคืน2 ทุ่ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนู
สวัสดีค่ะ
ทำไมเขาถึงเรียกมะม่วงเบาอะคะ
พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันมันไม่หนักมั้ง
มันไม่หนักมั้ง มะม่วงเบาเพราะว่ามันไม่หนักค่ะ
เห็นไหมเต็มเลย
ต้องเอาไปคาพวง มันต้องมีพวงมันด้วย
กดถ่ายเลยนี่จ้ะใส่กระปุกนี้เลยจ้ะ
เออ
โอ้โทษโทษโทษ sorry
นั่นแหละนั่นแหละ
ขอโทษนะ
พูด
ไม่เป็นไรครับ
เบียร์นี่
ไม่ถามพูด
เบียร์นี่
เบียร์นี่ นี่อย่ามาดู
ทำอาหารแกง
นี่แต่จะปรุงน้ำจิ้มแจ่วให้ดู
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ไปใส่ไก่แท้ตากล้อง
โอ้ย มึงไข่ไก่แท้
โอเค
ใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้ากินได้ใช่ไหม
ได้อร่อย
กินได้ทุกคนใช่ไหม
กินได้ใช่
ผมชอบน้ำจิ้มแจ่ว
น้ำตาลไหม
ที่นี่สบาย แห่งภูเขาด้วย สวย
เปรี้ยวนะคะ ตื่น อันนี้เปรี้ยวที่สุด
เขาลงมาแล้วเหรอระวังอีหวานนะเขาลงมาแล้วเหรอ อะไร หาอะไร
เปรี้ยวมาก เอาเยอะๆถ้าใส่น้อยจะเปรี้ยว อันนี้มะม่วงเปรี้ยวมาก <laughs> เปรี้ยวเนาะ เหมือนมะนาว
แต่แสบ
ใช่แต่มันอร่อย
แต่แซ่บ
คือเปรี้ยวแต่อร่อย
สำหรับ EP นี้นะคะก็มาเที่ยวที่บ้านเพื่อนนะคะ1วันก่อนนะคะทุกคนหลังจากที่เรากินมะม่วงเบากันเสร็จนะคะ พวกเราก็จะเริ่มขนกระเป๋าขึ้นรถแล้วก็จะไปเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งค่ะ ซึ่งสวยมากๆ ทุกคนเห็นจะต้องชอบมากๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ถัดไปนะคะ ทุกคนที่เขาสกจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ